สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ นี่จะเป็นสูตรหลักสิบบนนะคะ ตัวเน้นๆนะคะ2ตัวมาตัวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาสรุปหลักสิบบนทุกตัวทุกสูตรนะคะเพื่อนๆนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้ถูกเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมา ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะ เรามาดูกัน นี่จะเป็นหลักสิบบนที่เอาเลขหน้าคอหนึ่งมา เลขหน้าคอหนึ่งมาคำนวณนะคะ จะเป็นตัวนี้นะ แนวนี้นะคะ เอาเลข8นี้นะคะมาบวก2คงที่นะคะก็เป็น0ใช่ไหมคะแล้วก็มาบวก5คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็นเลข5ค่ะเสร็จแล้วก็ลดแต้มนะคะอันนี้ก็ลดแต้มนะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ฟังตั้งแต่หัวคลิปนะคะก็จะไม่เข้าใจค่ะ มี2ตัวเลยนะ มาดูงวดที่2กันค่ะ ก็เอา เลข0นี้นะคะ บวก2คงที่นะคะ ก็เป็นเลข2ค่ะ ก็เป็น2นะคะ2แล้วก็บวก5อีกทีนะคะ อันนี้เรายังไม่เอานะคะเรายังไม่เอาเราก็มาเอาตัวที่เลข7นะคะ7แล้วก็ลดแต้มค่ะ ลดแต้มนะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้ คลิปนี้ก็จะสรุปหลักสิบบนนะคะเพื่อนๆนะ มาดู งวดที่3กันค่ะ เอาเลข9นี้มาบวก2นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นเลข1ค่ะ เอา1มาบวก5อีกทีนะคะ ก็เป็น เลข6นะคะ เอา6มาวางค่ะ ลดแต้มนะคะก็เป็น5นะคะ ก็เข้าที่เลข6นะคะ มาดูงวดที่ 4 กันค่ะ3 บวก 2ค่ะ ก็เป็นเลข 5นะคะ เป็นเลข 5 เอา 5 มาบวก 5 อีกทีนะคะ ก็เป็นเลข 0นะคะ 0 เอา 0 มาวางค่ะ ลดแต้มค่ะ ก็เป็น 9นะคะ มาดูงวดที่ 5 กันนะคะ ก็6 บวก 2ค่ะ ก็เป็นเลข 8นะคะ เอา 8 มาวางค่ะ แล้วก็บวก 5 อีกทีนะคะ 6 บวก 5 อีกทีนี่จะเป็นคงที่นะคะ นี่เลขคงที่นี่อันนี้ก็เลขคงที่นะคะ เสร็จแล้วก็มาเป็น 13 ค่ะ เอา 3 มาวางค่ะ 3 แล้วก็เป็น ลดแต้มก็เป็น 2 นะคะ งวดนี้หลุดไปหลุดหลักสิบไป 1 งวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปนั้นว่าเขาจะกลับมาหลักสิบหรือเปล่านะคะ งวดนี้มาหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้ว่าเขากลับมาหลักสิบหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน 5 บวก 2ค่ะ ก็เป็น 7ใช่ไหมคะ เอา 7 มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็มาบวก 5 อีกทีนะคะ ก็ เป็นเลข 2ค่ะ เป็น 12นะคะ 2 แล้วก็ 1ค่ะ ในที่สุดเขากลับมาแล้วนะ หลักสิบบนกลับมาแล้วนะคะ เวลาเราได้ตัวที่ชนกันไปนะ เราก็ต้องเอาไปกลับนิดหนึ่งอย่า ไปใส่เล่นตรงๆแบบนั้น บางทีเขาก็มาไม่ตรงนะคะ มาดูงวดต่อไปนี้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ อันนี้จะเป็นเลขหน้าคอ 1นะ บางครั้งพี่ช้างก็อธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะ แต่บางท่านไม่ได้ดูแล้วก็เลื่อนคลิปนะ เป็นตัวนี้นะ เลขหน้าคอ 1 คอ 2 คอ 3 คอ 4นะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บางทีพี่ช้างก็อธิบายตั้งแต่หัวคลิปก็ ไม่ได้อธิบายอีกเลยนะ มา1 บวก 2ค่ะ1 บวก 2ก็เป็นเลข 3ค่ะ เอา 3 มาวาง3 บวก 3 บวก 5ค่ะ ก็เป็นเลข 8นะคะ เอา 8 มาวาง แล้วก็ลดแต้ม ตัวนี้มีเยอะมากเลยเพื่อนๆนะ ตัวหลักสิบตัวนี้มีเยอะมากมาเรามาดูกันที่ช้างสรุปไว้ทั้งหมดนะ สรุปไว้ทั้งหมด มีกี่ตัวนะ มาเรามาดูกัน สรุปหลักสิบทุกตัว เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สูตรนี้8943นะ8943นะคะ สูตรนี้87นะคะ เดี๋ยวก็ สูตรนี้หลักสิบนะคะ61นะคะ นี่ สูตรที่เคยมาตรงๆงวดที่แล้วจะเป็นหลักสิบนะคะนี่จะเป็น ถ้าดูแนวนี้มันเยอะเกินไปเราก็เอาแค่2ตัวนี้ก็พอนะคะ0550นะคะ แล้วก็อันนี้ ก็ยังจะมี8778นะคะ สูตรนี้ก็ยังมี78นะคะ อันนี้2387นะคะหลักสิบสูตรนี้นะคะ ถ้าว่าท่านผู้ชมที่ลายตาแล้วก็รอดูที่ อะไรนะที่เอามาชนกันกี่ตัวกี่ตัวก็แล้วแต่นะ นี่ก็จะเป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบ672นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น057นะคะนี่ก็เป็นหลักสิบนะคะ นี่ สูตรอันนี้6721นะคะ721นะ โอ้ย ครบละนะครบแล้ว เดี๋ยวช้างจะเอามุมสูงให้ดูค่ะ มาลำบูมาดูมุมสูงกัน แล้วมาช่วยกันนับว่ามีกี่ตัวนะคะ เริ่มนับตั้งแต่ ด้านบนนี้ก่อนนะคะเลข8ก่อนนะคะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะคะ6ตัวเลข8ที่มี6ตัว ช้างเอามาวางแล้วนะคะ นี่วางแล้วนะตัวนี้นะเลข8นี่6ตัว เสร็จแล้วก็มาดูเลข7กันค่ะ1 2 3 4 5 6 7มีกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว8ตัววางแล้วนะคะ มี8ตัว เสร็จแล้วก็เลข5 1ตัว2ตัว มีแค่2ตัวเองนะคะเลข5 2ตัววางแล้วนะคะ มาดูเลข1กัน เลข1กัน1มีแค่1ตัวนะคะ2ตัวมีแค่2ตัวเองนะคะจำไว้นะคะพี่ช้างแต่ความจริงพี่ช้างจดไว้แล้วนะ อันนี้เอามาเรามาดูเลข6กันอันนี้เลข7เนี่ยติด มาดูเลข6กัน เนี่ยข้างบนไม่มีนะจากนี้1 2 3เลข6มี6มี3ตัวนะคะ3ตัวจดแล้วนะคะ มาดูเลข2กัน เลข2ด้านบนไม่มีนะ มาดูด้านล่างกัน1 2 2 3ตัวนะคะ มีแค่3ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเลข2มีแค่3ตัวนะคะ ที่เหลือก็มีประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวเลข0ให้ดูเลข0เลข0 1ตัว2ตัวเลข0ก็มีแค่2ตัวเองนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ โอเคมาเรามารวบรวมกัน ทุกตัวนะคะ เดี๋ยวให้ดู เลข0มี2ตัวค่ะ เลข1มี2ตัวเลข2มี3ตัว แล้วก็ เลข3มี2ตัว เอ้ย แล้วก็เลข1เลข4มี1ตัวนะคะ เลข5มี2ตัว เลข6มี3ตัว เลข7นี้บางท่านก็บอกว่าชนดับนะเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่มาบนก็น่าจะไปล่างนะ เขาก็ชนกันเยอะมาก แต่ก็ไม่แน่เนาะทุกอย่างชนกันก็บางทีไม่มาก็มีนะ บอกไว้ก่อนนะคะ เลข7เนี่ยชนกัน8ตัวนะคะ เลข8เนี่ยชนกัน6ตัว เลข9 1ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นหลัก10บนของเรานะที่รวบรวมทั้งหมดนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นนะ นี่เด่นนะคะ แล้วก็อันนี้เด่นนะคะ เสร็จแล้วก็ตัวกันนะตัวกันก็คือตัวนี้ อันนี้ตัวกันนะคะเลข6นะ เสร็จแล้วก็ เลข2บางทีก็ออกตัวกันนะอย่างงวดที่แล้วอะไรนะ2ตัวล่างของเราไปออกตัวกันเลยนะ มารวบรวมทั้งหมดนะ หรือว่าใครจะแคปอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้แคปก่อนอ่ะ จะให้แคปเป็นท่อนก่อนมา แคปตั้งแต่ ท่อนนี้เลย หาว่าใครอยากแคปนะนี่จะเป็นสูตรหลักสิบบนนะคะ แคปโอเคแคปยังคะ แคปเลย มาดูแคปอีกท่อนหนึ่ง โอเคนะนี่จะเป็นหลักสิบนะคะ แคปแล้วเนาะ เรามาดูรวบรวมทั้งหมดค่ะ นี่ ตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนะคะเลข7เลข8ค่ะหลักสิบบนของเรานะคะหากว่าท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะคะ แล้วก็ตัวเลข2เนี่ยชนกัน3ตัวนะ อันนี้เลข6ก็ชนกัน3ตัวนะคะเอาง่ายๆก็คือหลักสิบบนของเราทั้งหมดนะมันไม่รอดเขาไม่รอด กับตัวนี้หรอกค่ะช้างคิดว่านะ7 8 2 3 6เนี่ยค่ะ ประมาณนั้น เลข6ยังไม่เท่าไหร่นะคะ2 3 7 8นะช้างคิดว่า2 3 7 8อันนี้ก็คือ อยู่ในหลักสิบนะคะ เท่าที่สูตรที่พี่ช้างเคยเห็นนั้นรู้สึกว่าเขาก็ยัง เดินยาวอยู่แต่ก็งวดต่อไปก็ไม่มีใครรู้เนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบก็เอานะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะส่วนหลักร้อยบนหากว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เห็นก็จะเป็นตัวนี้นะ หลักร้อยบนของเรา ตัวเด่นๆก็คือ3 2เลข3นี้ช้างก็คิดว่าไม่น่าจะนะแต่บางคนชอบก็เอานะคะ ชอบก็เอาอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยตัวกันนะคะ นี่ก็ชนกันเยอะนะชนกันประมาณ 6-7 ตัวนะสองสูตรนี้ น่าจะกี่ตัวเดี๋ยวช้างดูแป๊บมีกี่ตัว ไปไหนแล้ว อ๋อรู้ละ เลข3ชนกัน5ตัวเลข2ชนกัน5ตัวนะคะหลักร้อย เลข4เนี่ยชนกัน3ตัวนะคะส่วนอันนี้พี่ช้างเอามาวางเองนะคะชอบก็เอาไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่อันนี้ก็คือหลักสิบนะคะแต่หลักสิบแต่ละอาจารย์ก็ไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะท่านใดชอบ สูตรไหนก็เอาสูตรนั้นนะไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดนะคะ หากว่าท่านใดที่อยากจะเอาไปจับคู่ก็แล้วแต่นะเดี๋ยวหลักหน่วยบนก็เดี๋ยวพี่ช้างคำนวณ ไว้สักนิดหนึ่งก็ เดี๋ยวก็จะมาลงให้อยู่นะคะหลักหน่วย ทุกตัวนะคะ น่าจะพี่ช้างน่าจะสรุป3ตัวบน วันพุธเนี่ยนะคะวันที่27เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นตี 1ตี 2หรือว่า ประมาณ ตอนเย็นๆทุ่ม2ทุ่มก็แล้วแต่นะคะพี่ช้างจะสรุปให้แล้วนะคะหากว่าท่านใดที่อยากจะเห็นการสรุป3ตัวบนทุกตัวแล้ว2ตัวบนทุกสูตรนั้นนะคะ ติดตามไว้นะคะก็ขอให้โชคดีขอให้ถูกกันทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ